สวัสดีค่ะ เรามาตรวจสอบสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ประจำวันอังคารที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 กันค่ะ จากแผนที่อากาศและภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ พบว่าช่วงนี้ประเทศไทยตอนบนจะมีหมอกหนาในบางพื้นที่ แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือและภาคอีสาน เนื่องจากมวลอากาศเย็นที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงค่ะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังอ่อนลงเช่นกันนะคะทำให้ภาคใต้มีฝนลดลงในระยะนี้ค่ะ เรามาตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคกันนะคะ เริ่มจากภาคเหนือค่ะ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกหนาในบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 5-15 องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 14-17 องศาเซลเซียส ส่วนยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 8-12 องศาเซลเซียสค่ะ ในส่วนของภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะ มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 17-23 องศาเซลเซียสค่ะ และกรุงเทพมหานครปริมณฑลมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาเซลเซียสค่ะ ในส่วนของภาคใต้ของเรานะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ทางตอนบนของภาคอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ส่วนทางตอนล่างมีฝนฟ้าคะนอง10% ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลานะคะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปมีคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ในระยะนี้นะคะ ประเทศไทยตอนบนมีอากาศหนาวเย็น ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกับพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน